お前はもう死んでいる。
เอาละครับผมก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับผมก็ฝากทุกคนมาติดตามช่องนี้ผมหน่อยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเปิดเป็นทั้งหมดไปเลยนะครับช่องนี้ก็เป็นช่องผมเองนะครับก็เอาไว้ลงต่างๆเนาะอย่างเช่นสอนโหลดแอป ES5 แต่แล้วก็เป็นจัดอันดับต่างๆนะครับผมก็อยู่ช่องนี้นะแก้แบนเนี้ยตาก็มีนะครับแล้วก็ ติดตั้งแอปโหลดเกมต่างๆจะอยู่ช่องนี้หมดเลยนะครับยังไงใครที่ทำอะไรไม่เป็นก็มาดูช่องนี้กันได้นะครับผมยังสอนแตกไฟล์ก็มีนะครับสำหรับช่องนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมฝากติดตามมาแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เอาละครับผมก็อันนี้ก็เป็นเพจของผมนะครับใครที่อยากเข้ามาก็เข้ามากดไลค์กันด้วยนะครับผมข้างในเพจก็จะมีเป็นในด้านของเกมต่างๆที่ผมจะลงให้นะส่วนใหญ่จะเป็น Clash Royale Clash of Clans แล้วก็เป็นเกมที่ลิขสิทธิ์มันค่อนข้างแรงนะครับผมก็จะลงให้ในนี้เลยแล้วก็เป็นลิงก์แบบกดเข้าไปดูได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องกดข้ามหรือว่ากดลิงก์อะไรต่างๆเนาะสามารถกดเล่นได้เลยนะครับกดโหลดแล้วก็กดเข้าไปเล่นได้เลยนี่ก็เป็นแฟนเพจนะครับลิงก์ก็อยู่ทางใต้ล่างคลิปเลยนะครับฝากทุกคนกดไลค์กันด้วยนะครับผมโอเคกดไลค์กันด้วยเนาะ
เอาละผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำการแจกโปรเกมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เกมที่ผมจะมาแจกก็มีชื่อว่า Block City War นะครับเกมนี้ก็เป็นเกมคล้ายๆเป็น Minecraft ผสมกับ พวก War ปกตินะครับผมนะประมาณนั้นก็เดี๋ยวยังไงนะครับผมได้ลอง test โปรเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีกรอบนึงส่วนตอนนี้เรามาว่าถึงวิธีการดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนาะเราก็กดคำว่า APK กับ OBB เนี่ยทุกคนต้องทำการดาวน์โหลดมานะครับทั้ง2ตัวแล้วก็ส่วนลิงก์แฟนเพจอยู่นี่นะครับอันนี้ A5 เนาะอันนี้ลิงก์ช่องสโนว์ใครยังมือว่างฝากไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำการดาวน์โหลดมาเลยนะครับต้องทำการดาวน์โหลดทั้ง2ตัวนะแต่ว่าผมจะเข้าลิงก์ให้ดูแค่ลิงก์เดียวนะครับผมเนื่องจากว่าจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ โอเคเรากดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ครับ แล้วกดคลิก here to continue กดกลับหนึ่งครั้งอ่ะกดกลับหนึ่งครั้งเพื่อป้องกันโฆษณาแล้วเราก็มาตรงหน้าเว็บนี้นะครับรอเวลา10วินาทีนะครับอย่าเปลี่ยนหน้าเว็บเพราะมันจะ run ไฟล์ใหม่ก็คือ run เลขใหม่นะแต่ว่าก็คือยังไม่ลดเวลาเองโอเคกด get link ครับตรงนี้กดกลับหนึ่งครั้งเพื่อป้องกันโฆษณาแล้วเราก็รอกดนะครับอันนี้กดในนี่อย่าไปกด allow นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นโฆษณาเนาะแล้วเราก็รอกดตรงนี้นะครับ แล้วเรากดข้ามครับผมโอเคเห็นเลขด้านบนมาทุกคนน่าจะเห็นนะครับเลข1เราก็รอมันเปลี่ยนไปจนเป็นเลข5นะครับพอมันเปลี่ยนเป็นเลข5เสร็จเนี่ยมันก็จะทำการดาวน์โหลดให้เราเองนะครับประมาณนี้ก็ให้ทุกคนรอนะครับผม มันก็ต้องรอแหละนะครับผมมันไม่สามารถที่จะข้ามเองได้นะต้องรอ อันนี้ก็จะค่อนข้างงงหน่อยนะเพราะมันต้องมีวิธีแตกไฟล์นะครับ โอเค4แล้วนะครับ แล้วก็5โอเคแล้วกดคลิกที่ลิงก์ตรงนี้เลยครับกดเข้าไปเลย แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมไปทำการดาวน์โหลดมาทั้งหมด2ตัวอย่างที่ผมพูดไว้นะครับทางต้นเรื่องนะครับผมพอทำการดาวน์โหลดทั้ง2ตัวเสร็จเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์แอปแตกไฟล์ตัวนี้ไว้ให้นะครับผมก็คือ ZArchiver ตัวนี้นะครับหรือใครจะมาดาวน์โหลดทาง Play Store ก็ได้นะครับโอเคพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราเข้าแอปกันเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยมันจะเด้งมาหน้าเว็บนี้ใช่ไหมมันจะเด้งมาหน้า home อย่างนี้เนาะให้เราหาดูว่าเราเก็บไฟล์ไว้ที่ไหนผมเก็บไว้ที่ UC ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยว ผมหาก่อนนะแป๊บนึงผมกดผิดว่ะเดี๋ยวผมขอเข้าใหม่ก่อนนะโอเคกดเข้า ZArchiver แล้วก็ไปที่ UC แล้วก็มาที่ตัวนี้นะ OBB ผมจะทิ้งไว้ให้ OBB แล้วก็จะมีเป็นในด้านของ APK ใช่ไหม2ตัวอันดับแรกเนี่ยให้ทุกคนติดตั้งตัว APK เลยครับ ติดตั้งตัว APK ไปเลยนะครับผม ผมกดผิดไม่ใช่แตกไฟล์ให้กดติดตั้งกดติดตั้งมันต้องกดอันแรกนะครับกดอันแรกโอเคกดอันแรกไปกดติดตั้งครับ โอเคพอกดติดตั้งแล้วเราก็รอก่อนนะครับผม โอเครอมันติดตั้งให้เสร็จนะครับ มันติดตั้งไม่ได้เลยมันอยู่ที่เครื่องนะครับมันไม่อยู่ที่ผมเนาะอันนี้ก็ขอทุกคนเข้าใจกันด้วยนะครับ โอเคเราก็รอมันหน่อยนะครับมันติดตั้งนานหน่อยเนาะอันนี้ก็อยู่ที่เครื่องของผมเองนะครับมันเหมือนว่าทำการแยกแพ็กเกจอยู่นะครับมันก็ทำการติดตั้งอยู่อ่ะเรากดเสร็จไปก่อนครับอันดับที่2ให้เรามาตัวนี้นะครับผมเดี๋ยว ให้เรามาที่ OBB นะครับ OBB Block City Zip อันนี้ให้เรากดแตกไฟล์ให้เราจิ้มไปหนึ่งครั้งเรากด Extract here ตรงนี้นะครับผมชึบเข้าไป มันทำการแตกไฟล์อยู่นะครับผม โอเคพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วนะให้เราเข้าไปที่ Block App War อันแรกนะครับอันนี้เราเจอนี่ main อะไรวะ main 100 Block App War OBB นะครับให้เราทำการย้ายเนี่ย เนี่ยย้ายมานะครับกดคัดมาหรือว่ากด Copy มาก็ได้นะครับ กด Copy มาก็ได้ให้เราไปที่ข้างบนสุดแล้วเราไปเดี๋ยวไปที่ข้างบนสุดให้เราไปที่ อันแรกไออันแรกนะครับเพื่อเป็นที่จะเก็บภายในเครื่องมา Android แล้วก็ OBB แล้วก็กดวาง เดี๋ยว
โอเคนะผมก็เมื่อกี้ต่อจากที่ผมเข้าทำผิดนะเพราะว่าผมได้ลองเช็คเรียบร้อยดูแล้วนะว่าถ้ามันแตกไฟล์ในแอปนั้นอ่ะมันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนเปลี่ยนตำแหน่งได้นะเพราะว่าไฟล์มันเหมือนมันมาไม่ครบนะครับก็เลยแนะนำว่าให้ใช้เป็น ES5 Player ตัว Pro นะที่ผมจะทิ้งไว้ทางใต้ล่างคลิปนะครับผมก็คือตัวอันนี้ผมเข้าสักอันให้ดูนะนี่ตัวนี้นะครับก็ไปทำการดาวน์โหลดแล้วก็ไปดูเอาเองนะครับโอเคพอเราเข้ามาในแอปเนี่ยแล้วเราก็ไปที่ตัวที่เราเก็บไว้เนาะซึ่งผมเก็บไว้ที่ UC นะครับแล้วเราก็มากดแตกไฟล์ตัวที่เราทำการเป็นแฟ้มมันไว้ก็คืออยู่นี่ใช่ไหมเดี๋ยวผมมานี่ตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ทำการกดแตกไฟล์เลยพอเราแตกไฟล์ในแอปนี้มันมีข้อดีของแอปนี้นะก็คือมันจะย้ายไฟล์อะไรเนี่ยมันง่ายกว่าแอปนั้นนะครับกดแตกไฟล์ไปที่กดตกลงแล้วมันแตกไฟล์ค่อนข้างเร็วผมก็เลยแนะนำไม่ใช้นะครับโอเคจากนั้นให้เราเข้าไปตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วกด copy ครับหรือว่ากดตัดมาซึ่งผมส่วนใหญ่ผมชอบกดตัดมานะมันจะได้ไม่รกเครื่องนะครับกด OBB กดวางเลยครับ กดวางเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าในเกมกันเลยนะครับผมเพราะยังไงมันก็เล่นได้แน่นอนนะครับพอเราย้าย OBB เสร็จเรียบร้อย
โอเคครับผมเข้ามาเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็จะมี mod มาให้เนาะเดี๋ยวเราเล่นตามที่เขาสั่งไปก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนแนะนำนะครับผม เฮ้ยตัวนี้ block shot อะไรวะเอายังไม่ทันได้อ่านเลยปิดแล้วรีบเกิน อันนี้ก็อะไรวะใช้ไม่เป็น นี่ยิงไม่ดียิงไม่ดียิงไม่ดียิ้วยิ้วยิ้ว นี่ว่าอันนี้มันก็ยังดีกระสุนนะเดี๋ยวผมจะมารีวิว mod อยู่ใน เรียกว่าอะไรนะในเกมก่อนแล้วกันนะได้อ่านง่ายๆอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าแนะนำอยู่นะครับก็รอให้มันแนะนำเสร็จไปก่อนเนาะ อันนี้ก็เลี้ยวนะครับผมก็เล่นคล้ายๆ GTA นะมันคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับอันนี้ก็เลี้ยวเป็นไลฟ์นะครับไอ้ไลฟ์หรือว่าลิฟต์นั่นแหละคล้ายๆมันก็ไม่คล้ายหรอกซ้ายกับขวาแหละนะโอเค อันนี้ก็ good luck ก็คือโชคดีก็คงจบแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่ผมลืมบอกตัวโปรตัวนี้เปิดเน็ตเล่นได้นะครับลองเช็คเรียบร้อยนะครับสามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับแนะนำว่าให้ใช้เป็นในด้านของชื่อเขาไปเลยอย่าไปเปลี่ยนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาผมจะมาพูดโปร อันแรกเป็น free shop ก็คือเป็นเราสามารถซื้อได้ทุกอย่างอันที่2ก็ free shop เหมือนกันนะครับอันที่3อันนั้น fast spawn คือเกิดเร็วอันที่4 god mode ก็คือเป็นอมตะ respawn นี่ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะผมก็เลยยังไม่เปิดนะครับ no damage fall ก็คือเป็นยิงแล้วก็เหมือนไม่เข้าตัวนะครับ multiply shoot อันนี้ไม่แน่ใจแล้วก็ infinity jetpack ก็คือแฟกไอแพ็กไอที่เหมือนเจ็ตติดหลังอะฟูอยู่ตลอดโอเคผมขอเปิดประมาณนี้แล้วก็กดนี้ปิด อันนี้ซื้อของได้นะครับเห็นปะก็ซื้อได้ปกติเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูนะครับ battle ได้ อ่ะ ก็ battle ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปที่ทีม battle แล้วกันเนาะ เฮ้ยมัน no connect ว่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ผมเคยเข้าได้นะมันมีวิธีเข้าอยู่นะแต่ว่าผมลืมแล้วนะครับ เราต้องทำให้เน็ตเข้าได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราปิดก่อนนะเราลองปิดดูดิ โอเคถ้าปิดมันก็จะไม่ขึ้นนะ หรือไม่เราก็ลองปิดไปก่อนทุกอย่างนะครับผมเพื่อไม่ให้มัน run เห็นนะครับแล้วเราก็ลองกดเปิดกันใหม่นะครับอีกรอบนึงดูดิมันจะได้หรือเปล่า ผมก็เคยเล่นได้นะเคยเล่นลองเข้าไปเล่นเซิร์ฟออนไลน์ได้นะครับ ไม่ได้วะสงสัยมันพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งลองพยายามหาวิธีกันดูนะครับผมแปลว่าผมเคยเข้าเล่นได้นะครับหนึ่งครั้งก็คือเข้าไปเล่นเลยอะเล่นแบบเซิร์ฟออนไลน์ของคนอื่นได้นะครับ อ่ะ มันตอนนี้มันยังเล่นไม่ได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าใครหาวิธีเล่นได้ก็ลองไปเล่นกันดูเนาะ โอเคครับก็คงประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากขอเกมสามารถขอกันมาได้นะครับประมาณนี้โอเคครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมคนก็ขอโชคดีนะครับให้การเล่นเกมนี้นะครับโอเคไปแล้วครับผมทุกคนครับบ๊ายบายครับ
นี่ไงทุกคนนะครับผมลองเข้ามานะหลังจากที่ผม bye bye ทุกคนนะครับเมื่อกี้เนาะเดี๋ยวผมจะตัดคลิปขั้นกลางไว้ให้ทุกคนนะครับอ่ะนี่ผมก็เปิดเน็ตได้เรียบร้อยนะครับผมก็คือออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นโปรดีกว่าไปป่วนโปรดีกว่านะครับ เห็นปะ เอาแล้วสนุกแน่ทีเนี้ย สนุกแน่ โอเคครับ ก็เดี๋ยวรอมันเข้านะครับผม ตอนแรกผมเข้าไม่ได้อะเพราะว่ามันผมยังไม่ได้รันใหม่นะอันนี้ก็เข้ามาเรียบร้อย เปิด Wi-Fi ไว้นะครับมาอันนี้ก็เดี๋ยวตัวเราเปิด mod ให้หมดครับอันดับแรกเลยเปิด mod ให้หมดเดี๋ยวพาไปบินเดี๋ยวพาไปบินเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง เฮ้ย mod โคตรเยอะอะตัวนี้โปรเยอะจัดเลยนะ อันนี้ speed wall แล้วก็ run นะเอาดิดูเนาะทุกคนดูนะเอ้ยยิงเหรอยิงเหรอเกินไปว่ะเอาดิ ดีดิมาดิก็มาดิ รัวดิรัวไปดิรัวไปดิเออเป็นไง ดูครับดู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 เดี๋ยวดูนะ เฮ้ยผมลืมไปว่ะ มันจะมี อันไหนนะ นี่ super jump super jump อ้าวหลุด เฉย โอเคประมาณนี้แหละนะครับลองไปหาเล่นกันดูนะผมก็หาวิธีได้เท่านี้นะมันหลุดนะครับก็คงเป็นโปรเยอะไปนะแต่ถ้าเราเปิดแค่มันเนียนๆนะครับมันก็จะไม่แบนอย่างนี้นะครับผมโอเคเราไปหากันเล่นดูประมาณนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ